เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวสั้นๆ เรื่องหนึ่ง ที่จะพาเราเข้าไปสำรวจความฝันอันลึกลับใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของคำว่า ความศักดิ์สิทธิ์ครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นในคืนหนึ่งครับ ที่บรรยากาศมันเงียบสงัด เงียบแบบผิดปกติเลย ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่าหรือเสียงจิ้งหรีดร้อง เหมือนเป็นสัญญาณว่ากำลังจะมีอะไรบางอย่างที่สำคัญเกิดขึ้น แล้วในความเงียบสงบแบบนั้นแหละครับ ตัวเอกของเรื่องเราก็เผลอหลับไป โดยที่ไม่ได้สวดมนต์หรืออธิษฐานอะไรเลยนะ ซึ่งการหลับครั้งนี้แหละครับ ที่จะพาเขาไปเจอกับความฝันที่มันลึกซึ้งเกินกว่าจะคาดคิดได้ เอาละครับ พอหลับตาลงปุ๊บ โลกในความฝันก็เปิดฉากขึ้นมาเลย เขาพบว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่ในที่ที่คุ้นเคยนะ แต่ทุกอย่างมันกลับรู้สึกต่างออกไปหมดเลยครับ
ลองจินตนาการตามกันนะครับ คือภาพในฝันเนี่ยมันไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อลังการอะไรเลยนะ แต่มันกลับสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆ ราวกับว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่จริง ๆ แต่เป็นพื้นที่ที่อยู่ลึกเข้าไปข้างใน ในจิตใจของเขาเอง
แล้วที่นั่นเองครับ เขาก็ได้เจอกับบุคคลลึกลับคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของความฝันครั้งนี้เลย
ภาพที่เห็นก็คือมีชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นโพ การแต่งตัวก็เรียบง่ายมากครับ นุ่งแค่ผ้าขาว ผิวของท่านก็ดูรู้เลยว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยนะ คือดวงตาของท่านครับ มันไม่ใช่แววตาที่ดุดันน่ากลัว แล้วก็ไม่ใช่สายตาที่แบบเมตตาปราณีสุดๆ แต่เป็นแววตาที่นิ่ง สงบ แล้วก็เต็มไปด้วยการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ ข้างหลังท่านมีเงาของพญานาคอยู่ครับ เป็นภาพที่ดูมีพลังมากนะ แต่กลับไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวหรือถูกคุกคามเลย เป็นแค่การดำรงอยู่อย่างเงียบๆเท่านั้นเอง
พอตัวเอกของเราถามว่า ท่านคือใครครับคำตอบที่ได้กลับมาเนี่ยโอ้โหมันลึกซึ้งมาก เป็นเหมือนปริศนาธรรมที่ชี้ให้เห็นถึงแก่นของการไม่ยึดติด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ
เอาละครับ จากตรงนี้ไป ชายชราก็เริ่มอธิบายแล้วว่าทำไมคนมากมายถึงพากันมาที่นี่ ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ท่านก็อธิบายว่าคนที่มาที่นี่น่ะหลักๆ เลยมีอยู่ 3 แบบครับ ผู้แรกคือมาเพื่อขอ ถือธูปเทียนมาเลย มาด้วยความหวัง ผู้ที่ 2 คือมาเพื่อลอง มาด้วยความสงสัย อยากจะพิสูจน์ และผู้สุดท้ายคือมาเพื่อดูครับ พวกนี้มาด้วยความอยากรู้อยากเห็น ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนแรงจูงใจที่แตกต่างกันของคนเรานี่แหละครับ
พอฟังแบบนี้คำถามที่มันผุดขึ้นมาในหัวของตัวเอกก็คือ เอ๊ะ แล้วท่านผู้เฝ้าเนี่ยอยู่ที่นี่เพื่อจะให้พรพวกนี้หรือเปล่า หรือว่าต้นไม้นี้มีไว้ให้โชคลาภให้พลังอำนาจ อะไรแบบนั้นหรือเปล่า
และนี่คือคำตอบที่ต้องบอกว่าน่าประหลาดใจมากของผู้เฝ้าครับ
ท่านปฏิเสธความเชื่อพวกนั้นไปเลย ท่านบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีไว้เพื่อให้โชคลาภหรืออำนาจ เพราะของพวกนั้นมีแต่จะทำให้คนเราหลงทาง และตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันพาเราไปสู่แก่นแท้ของมันเลย ว่าจริง ๆ แล้วจุดประสงค์ของต้นโพกับผู้เฝ้าคืออะไรกันแน่
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ขอทำความเข้าใจคำสำคัญคำนี้กันก่อนนะครับคำว่าสติในที่นี้ก็คือสภาวะของการรู้สึกตัว การกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจคำสอนของผู้เฝ้าเลย
นี่แหละครับประเด็นสำคัญที่สุด ภารกิจของผู้เฝ้าไม่ใช่การมานั่งให้พร แต่คือการเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ผู้คนได้กลับคืนสู่สภาวะของสติอีกครั้งหนึ่ง
ท่านชี้ให้เห็นความแตกต่างที่มันสำคัญมากๆเลยนะครับ ระหว่างความตื่นเต้นที่คนส่วนใหญ่ตามหา กับการหยุดนิ่งๆ จากข้างใน ซึ่งนั่นแหละครับคือความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง
แล้วก่อนที่ความฝันนี้จะค่อยๆ จางหายไป มันยังมีบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ รออยู่ครับ
ผู้เฝ้าอธิบายมุมมองเรื่องธรรมะไว้น่าสนใจมากครับว่าคุณค่าของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การได้ยินหรือได้ฟังเฉยๆนะครับ แต่อยู่ที่การระลึกได้ แล้วก็นำไปปฏิบัติต่างหาก
และนี่คือคำพูดสุดท้ายที่ทรงพลังมากๆของท่านครับ เป็นการนิยามคำว่าการคุ้มครองใหม่เลย ว่ามันไม่ใช่การแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่เป็นการดำรงอยู่อย่างเงียบๆและมั่นคง เพื่อคอยรักษาสติไม่ให้มันหายไปจากโลกนี้ และความฝันก็จบลงครับ ตัวเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปเลย ถึงข้างนอกจะยังมืดอยู่ แต่ข้างในใจนี่มันสว่างแล้วก็สงบมากๆ และนี่ก็คือบทสรุปของเรื่องนี้ครับ เป็นการเชื่อมบทเรียนจากในฝัน มาสู่โลกของความเป็นจริง ตอนนี้ตัวเอกเข้าใจแล้วว่า หน้าที่ที่แท้จริงของผู้เฝ้า ไม่ใช่การสร้างศรัทธา แต่เป็นการปกป้องไม่ให้ผู้คนหลงทางไปกับความต้องการของตัวเอง เรื่องราวนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดตามกัน ว่าจริงๆ แล้วอะไรกันแน่ ที่ทำให้บางสิ่งบางอย่าง มันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เป็นปรากฏการณ์ภายนอก หรือเป็นความสงบที่มันเกิดขึ้นข้างในใจของเราเอง